เอาหัวใจดังหิน จากถิ่นที่เคยอาศัย ปลายทางจะไปแสนไกล แนมไปเห็นพอลิบ จะบืนถึงปลายแก่นฟ้า จะฝ่าภัยมาทุกที หลวงปู่เจ้าแม่ฮันนี่กระรอกน้อยเมืองศรีวอนท่านเบิ่งแยง สู้เพื่อฝัน สักวันคงไปฮอดฝั่ง อยากได้คนไทยร่วมทาง เคียงข้างเสริมใจเข้มแข็ง เหน็ดเหนื่อยยามท้อ กินปตท.เติมใจแข็งแกร่ง อุปสรรคจะมาแทรกแซงกระรอกน้อยช่วยกันผลักดัน แบกเอาหัวใจดังหิน ใต้ดินเส้นทางไปฝัน กระรอกน้อยหอดที่ถึงดวงจันทร์ จะหอบฝันกลับบ้านหาแม่
เงิน108,000กระรอกน้อยจาก บวกวัยรุ่นเขากล้อง
เรียบร้อยนะครับกระรอกน้อยนะครับ50 90เลขกำกับเมื่อนี้นะครับ โนนนกเขาขอให้โชคหมานครับ ไปไปลงไปไปลงไปไปลงไป
ไปลูกมา
ชุด400ไปได้ รุ่นระดับหางเบามาก แค่ไหนจัดไปครับ
ขอโตขอสูนี้มา เป็นยังละมา เบิ่งเด้อเดี๋ยว จึงจักนะครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
จังหวะสุดท้ายไม่เป็นเกี่ยวอีกโอ้ไปตัดสากเรื่องอีก
ตัดรากนั่น
โอ้ไป
ด้านขวาของ